สวัสดีครับวันนี้เราออกมานอกสถานที่มั่งนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมา แนะนำการฝึกสเต็ปมวยสากล คือสเต็ปมวยสากลเนี่ยคือ ถ้าเป็นภาษามวยสากลก็คือแบบว่า เราจะแบบ เขาเรียกว่าไงชกลมอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยสเต็ปมวยสากลผมเคยบอก อี พี แรกไปแล้วนะครับว่าการยืน การยืนมวยไทยกับมวยสากลจะคล้ายกันนะครับ คือ การ ผมเคยผมเคยแนะนำไปแล้วที่คลิป ไปไปไปดูกันได้นะครับที่ อี พี ที่หนึ่งนะครับ การยืนก็คือ ยืนตรง ขาขวาตั้งฉาก แล้วก็ขาแล้วก็แล้วก็ทำขาให้ตรงนะครับแล้วก็ถอยหลังหนึ่งก้าวนี่ครับ เห็นไหม ขาซ้ายเอ้ยขาขวาถ้าเป็นถ้าเป็นคน ถ้าเป็นคนถนัดถนัดขวา ก็เอาขวาอยู่ข้างหลังเอาขาซ้ายอยู่ข้างหน้าขาหลังขาซ้ายเอ้ยขาขวาขยิงนะครับ มือ มืออยู่ปลายคาง ครับ ครับเราไม่ต้องเต้นมาก เราไม่ต้องเต้นมาก เห็นไหมครับฟัง ครับ คือผมอยากจะแนะนำว่าเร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 าฝึกมวยสากลน่ะ เรา เราไม่ต้องต่อยแรงมากก่อน เราต่อยเบาๆก่อนเห็นไหมครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเห็นไหมครับ ครับ จากประสบการณ์ที่ผมเคยชกมวยสากลนะครับก็ คือผมก็ไม่เป็นได้เป็นนักมวยที่เก่งอะไรนะครับคือผมก็ดูจากรุ่นพี่รุ่นอะไรที่เขา ที่เขาเก่งระดับโลกครับผมก็มาดูมาฝึกตามรุ่นพี่นะครับผมก็อยากอยากจะมาแนะนำครับ ก็เนี่ยครับ คือ จริงๆแล้วผมเป็นมวยขวาใช่ไหมแต่คือผมอยากจะ ผมจริงๆผมเป็นมวยขวาแต่คือผมอยากจะเปลี่ยนจากมวยขวาเป็นมวยซ้าย เพราะ ผมเคยดูรุ่นพี่ๆที่เป็นมวยซ้ายอ่ะเป็นมวยซ้ายแล้วมันแล้วอันตราย อันตรายคือแบบว่าต่อยแรงอะไรเงี้ยแล้วก็ต่อยยากมวยมวยขวาจะต่อยกับมวยซ้ายอ่ะมวยขวาจะว่ามวยซ้ายต่อยยากเข้าใจไหมครับ ก็นั่นแหละ คือผมก็อยากจะลองจากเมื่อก่อนผมเป็นมวยขวาอย่างนี้นะ ผมอยากจะลองเอาเอาเป็นมวยซ้ายมั่งเอาเอาขาขวาอยู่ข้างหน้าขาซ้ายอยู่ข้างหลังอ่ะ ครับ คือฝึกลำดับแรกนะครับ เราฝึกการยืนก่อน เราไม่ต้องไปเต้นเต้นอะไรอย่างนี้นะครับมวยสากลนิ่งๆเรายืนนิ่งๆตามองคู่ต่อสู้ คือ คู่ต่อสู้เวลา มวยสากลเนี่ยเวลาคู่ต่อสู้ต่อยเรามาอย่างเงี้ยเราอย่าไปตกใจนะครับ เราปิด ถ้าหลบหลบไม่ได้เราปิดเลยเราปิดปิดแค่นี้เอง มันอาจมันอาจจะเจ็บนิดนึงแต่คือ มันดีกว่าเราถ้าถ้าเราดึงไม่ทันแล้วเราไปดึงครับ พอไปดึงปุ๊บเนี่ยบางทีถ้าเรามือเราไม่ทันเราอยู่อย่างนี้ใช่ไหมมือเราอยู่อย่างเงี้ยบางทีถ้าเราโดนนี่เราเราน็อกเราโดนน็อกได้เลยนะ ครับจากประสบการณ์นะครับ ก็ นี่ครับยืน สบายสบาย นี่ครับเยี่ยมขาซ้ายมวยยืนอย่างเงี้ยผมไม่ถนัดนะนี่นี่ผมก็ผมก็ฝึกฝึกฝึกเหมือนกันอย่างเงี้ยผมผมเป็นคนเป็นมวยขวาไงนี่ผมจะเอาอันนี้ออกเลยนะ แต่นี่ผมก็จะลองลองดูมั่ง เดี๋ยวเราฝึกไปด้วยกันเลย นะครับ เวลาต่อย เวลาต่อย ผม ผมเคยแนะนำไปแล้วใน อี พี ที่สองนะครับการต่อยยังไงให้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 แรงแล้วก็เร็วนะครับ นี่ครับ เห็นไหม ผมไปไปย้อนไปดูที่ อี พี สองกันได้นะครับเนี่ยอ่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเป็น นะฮะ ไม่ต้องเก่งเห็นป่ะ ผมขาไม่ต้องเก่ง เออ เราไม่ต้องเก่งอ่ะแล้วเราเราเราจะรีแลกซ์แล้วเราจะต่อยแรงแล้วเร็วเวลาเรากลับมานะคือ เห็นไหม ไม่ต้องเต้นเยอะ เต้นเป็นครึ่งวงกลม ยับหมัดหน้าสำคัญนะครับหมัดหน้าหมัดหน้า การออกกำลังกายไปด้วยครับแล้วก็ฝึกเป็น เอ่อ เป็นมวยสากลด้วยครับแบบคือแบบไง นั่นแหละ ปึ๊บ เห็นไหม ไม่ต้องเต้นเยอะ ตามองข้างหน้า นะครับเวลา ต่อยซ้ายต่อยหมัดหลัง
<laughs> ไปไหนคะ ไปไหนคะ ไปไหนคะลูก ไปไหนคะลูก
นะครับ
ไปไหนคะลูก
นิดเดียวเห็นไหม
ฮะ
เปิกเปิกต่อยไม่ต้องเก่ง อันดับแรกฝึกเราไม่ต้องเก่ง ต่อยธรรมชาติออกออกเป็นธรรมชาติ นะแค่นี้เองนิดเดียว นะ เปิก อัปเปอร์คัต ย่อตัวนิดหนึ่ง ปึ้ง นิดเดียวปึ้งปึ้งปึ้ง ปึ้ง ปึ้งปึ้งเห็นไหมครับ ปังปังแค่นี้เอง ซ้อมหมัด ต่อย ต่อยหนึ่งสอง ต่อยหมัดหนึ่งสองฮุกซ้ายอัปเปอร์คัต เนี่ยครับไปฝึกแค่นี้พอก่อน เดี๋ยวสเต็ปอื่นเราเราค่อยว่ากัน ปึ้ง ปึ้ง ปึ้งปึ้ง ปึ้งปึ้งครับอันนี้ผมไม่ถนัดนะเนี่ย อ่าเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นมวยที่ที่ผมถนัดแล้วกันอ่าผมถนัดขวา นะมันก็จะเร็วกว่านิดนึงเพราะผมถนัดไง เห็นปะเห็นปะ ผมถนัดเห็นปะ เนี่ยนี่ผมยืนข้างที่ผมถนัดนะเห็นปะ มันจะเร็วกว่าเมื่อกี้ใช่ไหมเพราะเมื่อกี้ผมก็เพิ่งเริ่มฝึกไง มัง มัง ฟังเห็นปะ ปึ้งเห็นปะครับนี่ออกออกจากหัวไหล่ไม่ต้องเกร็งเห็นปะ เหมือนที่ผมบอกไปที่ อี พี ที่สองครับฝึกเป็นมวยอ่ะ เนี่ย เห็นปะเนี่ยเหมือนเราเหวี่ยง เหมือนเราเหวี่ยงแขนไปเนี่ยเราไม่ต้องเกร็งนะเห็นปะ เนี่ยเห็นปะ เนี่ยปล่อยเหมือนเหมือนเหมือนเนี่ยปล่อยแขนไปแต่ไม่ต้องเกร็ง แต่ดูเราอาจดูดูผมต่อยนะ ดูนะเหมือนกันเลยเห็นปะ เห็นปะเห็นปะ เห็นปะ เนี่ยแหละครับ เอาไปฝึกกันได้ครับ เนี่ยไม่ต้องฝึกเลยมาก ฝึกต่อยหนึ่งหมัดหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ พอแค่นั้นอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่เนี่ยยืนอยู่เฉยๆอย่างนั้นอ่ะ อันนี้ดีกว่าฝึกตั้งแต่แรกๆเลย ยืนอยู่เฉยๆยังไม่ต้องเต้น หนึ่งสองสามสี่ เนี่ยทำแขนอย่างเงี้ยพอละ หนึ่งสองสามสี่ ไม่ต้องเก่งนะ เนี่ย ฝึกฝึกพอฝึกนี้ชินปุ๊บเนี่ยพอเราต่อยปึ้งเห็นไหม ปึ้งเห็นไหม ปึ้งปึ้งเห็นไหม ปึ้ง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 เห็นไหม อ่าโอเคครับ ก็ คลิปนี้ก็แค่นี้ครับเดี๋ยว เราไปเจอกันคลิปหน้า ครับ เยี่ยม